คุณรู้หรือไม่ว่าจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอเมริกา เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าชา โดยจุดเริ่มต้นมันมาจากเหตุการณ์เล็กๆ ที่ว่าทำไมคนอเมริกันถึงไม่สามารถกินชาในราคาที่พอกินได้ทำไมต้องขึ้นภาษีพวกเราขนาดนั้น ก็เลยเกิดความโกรธแค้นว่าเฮ้ยทำไมต้องเกิดอะไรแบบนี้ จนนำไปสู่เหตุการณ์ Boston Tea Party ที่ว่าถ้าอย่างนั้นขึ้นภาษีขนาดนี้ เทกันทิ้งเลยดีกว่าลงทะเลไปให้หมดเลย ก็ก็ตามมาสู่เหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นกฎหมายที่ห้ามขึ้นภาษีต่างๆ ของทั้งหนังสือพิมพ์ การอ่านข่าวต่างๆ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการ ขึ้นที่เป็นการต่อต้านของคนอเมริกันชน จนทำไปสู่การกระแสที่ว่าคนอังกฤษยอมไม่ได้แล้วเหมือนกัน เราต้องออกกฎหมายในการปรามเจ้าพวกอเมริกันพวกนี้ มันเป็นแค่ประเทศอาณานิคมของเราแล้วมันมาแบบนี้ได้อย่างไร โดยสามคนนี้จะเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระแสการต่อต้าน จนนำไปสู่การปฏิวัติอเมริกาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแซมอดัม อันนี้จะเป็นตัวหลักของที่อยู่ในเมืองบอสตัน จนนำไปสู่เหตุการณ์เรื่องประท้วงเรื่องชาขึ้น หรือแพทริกเฮนรี่ที่เกี่ยวกับคำประกาศที่ว่าถ้าไม่ให้อิสระหรือไม่ให้ give me the liberty ฆ่าพวกเราไว้เถอะ อย่าปล่อยให้พวกเราอยู่กันเลยแบบนี้มันกดขี่เกินไป จนนำไปสู่โทมัสเจฟเฟอร์สันที่ เป็นคำร่างเกี่ยวกับคำประกาศอิสรภาพ หรือ Declaration of Independence ที่ว่า ทำไมเราควรจะต้องแยกตัวออกมาจากอังกฤษ แล้วเดี๋ยวคนคนนี้จะกลายมาเป็นประธานาธิบดีคนที่สามของสหรัฐอเมริกาด้วยครับ